DTI-2 เป็นโครงการอาวุธจรวดนำวิถีที่พัฒนาขึ้นโดยสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศของประเทศไทย โดยมีเป้าหมายเพื่อยกระดับขีดความสามารถด้านการป้องกันประเทศให้มีความทันสมัย ลดการพึ่งพาการนำเข้าอาวุธจากต่างประเทศ และสร้างองค์ความรู้ด้านเทคโนโลยีขั้นสูงให้เกิดขึ้นภายในประเทศ โครงการนี้ถือเป็นการต่อยอดจากประสบการณ์ที่ไทยได้สั่งสมมาจากการพัฒนาจรวดหลายลำกล้อง และระบบจรวดนำวิถีรุ่นก่อนหน้า โดยเฉพาะแนวคิดด้านการเพิ่มระยะยิง ความแม่นยำ และความยืดหยุ่นในการใช้งานในสนามรบสมัยใหม่ DTI-2 ถูกออกแบบให้เป็นระบบจรวดที่สามารถตอบสนองต่อความต้องการของกองทัพบกและกองทัพอื่น ๆ ได้อย่างหลากหลาย โดยเน้นการใช้งานในภารกิจสนับสนุนการรบ การโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดินในระยะไกล และการเสริมสร้างอำนาจการยับยั้งเชิงยุทธศาสตร์ ระบบดังกล่าวสะท้อนถึงวิสัยทัศน์ของประเทศไทยที่ต้องการมีอุตสาหกรรมป้องกันประเทศที่เข้มแข็ง สามารถออกแบบผลิตและปรับปรุงอาวุธตามสภาพแวดล้อมทางยุทธศาสตร์ของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้ด้วยตนเอง ในด้านแนวคิดการออกแบบ DTI-2 ให้ความสำคัญกับความแม่นยำเป็นหลัก โดยมีการนำระบบนำวิถีที่ผสมผสานเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ากับโครงสร้างจรวดที่มีความแข็งแรง ทนทานและเหมาะสมกับการใช้งานในสภาพภูมิอากาศเขตร้อน ระบบนำวิถีถูกพัฒนาให้สามารถรับข้อมูลจากหลายแหล่ง เช่นระบบดาวเทียมนำร่องระบบเฉื่อยและการปรับแก้เส้นทางระหว่างการบิน เพื่อลดความคลาดเคลื่อนและเพิ่มโอกาสในการโจมตีเป้าหมายได้อย่างแม่นยำมากยิ่งขึ้น กระบวนการพัฒนา DTI-2 ไม่ได้มุ่งเน้นเฉพาะตัวจรวดเท่านั้น แต่ยังครอบคลุมถึงระบบสนับสนุนทั้งหมด ตั้งแต่แท่นยิงระบบควบคุมการยิงระบบสื่อสาร และการบูรณาการกับเครือข่ายบัญชาการและควบคุมของกองทัพ การออกแบบให้ทุกองค์ประกอบทำงานร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพช่วยให้ระบบสามารถตอบสนองต่อสถานการณ์ในสนามรบได้รวดเร็ว ลดเวลาการเตรียมยิง และเพิ่มความอยู่รอดของหน่วยยิง อีกหนึ่งจุดเด่นของ DTI-2 คือแนวคิดเรื่องความยืดหยุ่นในการใช้งาน ระบบถูกพัฒนาให้สามารถติดตั้งบนยานพาหนะหลากหลายประเภท ทั้งรถบรรทุกทางทหารและแพลตฟอร์มเคลื่อนที่อื่น ๆ ทำให้สามารถเคลื่อนย้ายได้สะดวกและปรับเปลี่ยนตำแหน่งยิงได้อย่างรวดเร็ว ความสามารถนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งในบริบทขององค์การรบสมัยใหม่ที่เน้นการเคลื่อนที่ การพรางตัวและการหลีกเลี่ยงการถูกตรวจจับจากฝ่ายตรงข้าม ในด้านเทคโนโลยีอุตสาหกรรม DTI-2 ถือเป็นตัวอย่างสำคัญขององค์การพัฒนาขีดความสามารถภายในประเทศ โครงการนี้เปิดโอกาสให้วิศวกรนักวิจัยและอุตสาหกรรมไทยได้มีส่วนร่วมในการออกแบบและผลิตชิ้นส่วนสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างจรวดระบบอิเล็กทรอนิกส์ระบบควบคุม และซอฟต์แวร์ที่เกี่ยวข้องการพัฒนาดังกล่าวไม่เพียงช่วยเพิ่มความมั่นคงทางทหาร แต่ยังส่งผลดีต่อเศรษฐกิจและการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ในระยะยาว การทดสอบและประเมินผลของ DTI-2 เป็นขั้นตอนสำคัญที่ช่วยยืนยันประสิทธิภาพและความน่าเชื่อถือของระบบ มีการทดสอบทั้งในระดับห้องปฏิบัติการและภาคสนาม เพื่อประเมินสมรรถนะด้านการบิน ความแม่นยำความเสถียรและความทนทานต่อสภาพแวดล้อม การทดสอบเหล่านี้ช่วยให้ทีมพัฒนาสามารถปรับปรุงและแก้ไขจุดบกพร่องได้อย่างต่อเนื่อง จนได้ระบบที่มีความพร้อมสำหรับการใช้งานจริง จากมุมมองทางยุทธศาสตร์ DTI-2 มีบทบาทสำคัญในการเสริมสร้างศักยภาพการป้องกันประเทศของไทย ระบบจรวดนำวิถีที่มีความแม่นยำและระยะยิงที่เหมาะสมช่วยให้กองทัพสามารถตอบสนองต่อภัยคุกคามได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งในสถานการณ์การป้องกันดินแดนและการรักษาเสถียรภาพในภูมิภาค ความสามารถในการพัฒนาและควบคุมเทคโนโลยีด้วยตนเองยังช่วยลดข้อจำกัดด้านการเมืองและการส่งออกอาวุธจากต่างประเทศ ในระดับภูมิภาคการมีระบบอย่าง DTI-2 สะท้อนถึงการพัฒนาทางเทคโนโลยีของประเทศไทยและการก้าวเข้าสู่กลุ่มประเทศที่มีศักยภาพในการพัฒนาอาวุธขั้นสูงด้วยตนเอง แม้โครงการจะเน้นการใช้งานภายในประเทศเป็นหลัก แต่ประสบการณ์และองค์ความรู้ที่ได้จากการพัฒนาสามารถนำไปต่อยอดสู่โครงการอื่น ๆ ในอนาคตรวมถึงความเป็นไปได้ในการร่วมมือด้านเทคโนโลยีกับประเทศพันธมิตร DTI-2 ยังมีความสำคัญในแง่ขององค์การเรียนรู้และพัฒนาระบบนิเวศด้านวิจัยและพัฒนา โครงการนี้ช่วยสร้างเครือข่ายความร่วมมือระหว่างหน่วยงานรัฐ สถาบันการศึกษาและภาคอุตสาหกรรมการทำงานร่วมกันในลักษณะนี้ช่วยให้เกิดการถ่ายทอดความรู้ การพัฒนานวัตกรรมและการสร้างบุคลากรที่มีทักษะสูง ซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญของความมั่นคงและการพัฒนาอย่างยั่งยืน เมื่อพิจารณาในภาพรวม DTI-2 ไม่ได้เป็นเพียงอาวุธจรวดนำวิถีเท่านั้น แต่เป็นสัญลักษณ์ของความพยายามและความมุ่งมั่นของประเทศไทยในการพึ่งพาตนเองด้านการป้องกันประเทศ โครงการนี้สะท้อนถึงการลงทุนในเทคโนโลยี การวิจัยและทรัพยากรมนุษย์ซึ่งล้วนเป็นปัจจัยสำคัญที่ช่วยเสริมสร้างความมั่นคงในระยะยาว ในอนาคตการพัฒนา DTI-2 อาจนำไปสู่การปรับปรุงและรุ่นต่อยอดที่มีสมรรถนะสูงขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มระยะยิงความแม่นยำหรือการบูรณาการกับระบบอาวุธอื่น ๆ การพัฒนาอย่างต่อเนื่องเช่นนี้จะช่วยให้กองทัพไทยสามารถรับมือกับความท้าทายด้านความมั่นคงที่เปลี่ยนแปลงไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ และยังคงรักษาความพร้อมทางทหารในระดับที่เหมาะสมกับบริบทของประเทศและภูมิภาค โดยสรุป DTI-2 เป็นผลลัพธ์ขององค์การผสมผสานระหว่างวิสัยทัศน์ด้านความมั่นคง เทคโนโลยีสมัยใหม่และศักยภาพของบุคลากรไทยระบบนี้ไม่เพียงเพิ่มขีดความสามารถทางทหาร แต่ยังช่วยสร้างความภาคภูมิใจและความเชื่อมั่นในความสามารถของประเทศในการพัฒนาเทคโนโลยีขั้นสูงด้วยตนเอง และเป็นก้าวสำคัญของประเทศไทยบนเส้นทางการพึ่งพาตนเองด้านการป้องกันประเทศอย่างแท้จริง